ได้ดูแน่ครับ
ถ่าย
ใจอะไรสด
รถถ่าย รถถ่ายอะ
สื่อมวลชน
จะตั้งพูด
จะซ้อนทำไม
ตั้งมุมนี้ตัวดิ ตั้งมุมนี้ตัวดิ
คนละมุมนี่ไงมุมนี้
เออเพียนถ่ายนี้ก็ได้ แบตผมจะหมดแล้ว
ร่ำรวย
ไปปะ
อยู่ดีมีสุขลูกหลานร่ำรวยเราได้เติม ร่ำรวยดาวได้เติม
ไม่ถ่ายเขา
จะถ่ายรูปไว้ให้เมีย เป็นหลักฐานว่าไม่ได้ไปหา มาไว้
ไม่ได้มา
ว่า ไอ้รุ่นนี้ยังจะต้อง รายงานตัวอยู่เลยโอ้โห แก่ ยิ่งแก่ยิ่ง
มีตุ๊กตุ๊กหลานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าแก่เลย
จะได้ส่งมาให้อีกคนหนึ่งได้
มีตุ๊กตุ๊กหลานร่ำรวย
เอาเป็นแนวแบบ ฮิปฮอป
มีตุ๊กตุ๊กหลานต้องมุมสิบเติม มีตุ๊กตุ๊กหลานร่ำรวย
ทำอะไรครับเนี่ย
เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เหรอ บุฟเฟ่แปลว่าอะไรพี่
บุฟเฟ่ก็คือแบบ
หาแดกเอง
ตัก หาแดกกันเอง ไม่อั้น
ไม่อ่านแล้วปล่อยพูดเลย
<laughs> บอกอั้นจ้ะ <laughs> บอกอั้นจะปล่อยพูด ไอพี่น้องนี่เราสองคนเนี่ย
ให้เมียว่ะ
อ๋อ
แม่งเหมือนแม่นกกับกูอะ
ทำไมอ่ะ
ต้องคอยคาบอาหารบ้าง
<laughs>
เฮ้ยทำชาบด้วยเหรอวะ
เอ้ยป้า
เฮ้ยไปเอาพะโล้อยู่
อ๋อ
อุตส่าห์ดีใจว่าได้ไข่ฟอง
ปิดหม้อ
โอ้โห
ก็นึกไอเราก็นึกว่าหมู
แล้วอะไรอ่ะ
ที่แท้
สมุนไพร ว้าย
นะครับก็
เป็นกระเทยปะเนี่ย
ทีมงานก็มา
ทำได้อย่างนี้นะ
ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะ ให้ป่ะ
ข้าวฟรีครับ เข้ามาไงครับ อ๋อจะไปทำงานแล้วครับ
สื่อมวลชนเยอะจริงโอ้โหสื่อเยอะน่าดู
สื่อเยอะกว่าคนนะ
ใช่ สื่อมวลชนน่ะมวลชนแม่สวัสดีครับ
อันนี้เราจัดงานแบบ private ใช่ไหมคะ
อ๋อ private เพราะ
ใช่
เป็นงานปิด ไม่ให้ใครเข้ามาเลยมีแค่พวกเรา อันนี้เป็นงานแบบส่วนตัวจริง private ไม่ได้ให้เข้ามา
เป็นงาน private ดอนชาโด
กล้องแม่งเยอะแยะจริงไงกล้องมันเยอะไปหมดอะ ไปข้อกันพี่ไม่ทันป่ะ
ต้องเปลี่ยนคู่
แล้วเดี๋ยว
วันนี้งานอะไรวันนี้เรามางานอะไรวันนี้
พี่ท็อปบอกงาน private สันดอนชาดกอะไรอะ
อ๋อเป็นงานไหว้ครูลองไหว้ดิ
ฮะ
ไหว้ดิ
ไหว้
ไหว้ครูไง
ไหว้ครู ผมเป็น
นักเรียนไหว้ครู
นักเรียน
ใช่
ไม่ครูต้องไหว้นักเรียนหรือเปล่า
ไหว้เราไหว้ครูไง
ไม่เราต้อง
ไหว้ครูดิ
เหรอ
อย่าเถียงไหว้ครูหนึ่งที
ฮะ
ไหว้ครูซะ
พี่โกน
ไหว้ครูไหว้ครูเอ้านี่เรามางานอะไรเรามางานอะไร
ฮะ private
ไพรเวท
ไหว้ครูจริงอย่างนี้ก็ตายดิ
ไหว้ครูดิ
ไหว้ครูดิ
ฮะ
นี่ไงไหว้ครู
ไม่ถึง
ไหว้
นี่ครูนี่
ไหว้เลยไหว้ครู
อ่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่
อ่านี่โอ้โห
เสร็จพิธี
เงี้ยไม่ได้แล้ว
กล้องอยู่เดิน
ไม่ได้
จริงอย่างนี้ก็ตายดิพี่
ฮะ
จริงอย่างนี้ผมก็ตายดิ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไหว้ครูอ่ะ
จุยยะ
โอ้โห
เป็นกูไหว้แล้วงี้
เออ ป๊าบป๊าบ
เป็นกูไหว้แล้ว
ขโมยเลยขโมย
เป็นไหว้เป็นกูไหว้แล้วเออ
เออไหวเลย
เป็นกู ไหว้เมียอะไรเนี่ยโอ้โห
เยอะไปหมด
ไฟไปหมด
นี่จริงไอ้คน เอาไข่พะโล้กูคืนมา
อ้าวไอ้นี่คนห่วงไข่นี่หว่าไม่เจ้าอางวะเนี่ย
ฮะไม่ใช่จงอาง
เป็นเจ้าอางวะเนี่ย
ไม่ห่วงไข่ยอด ไข่พะโล้
อ่ะพี่ไอเบสวางอย่างนี้แหละเนี่ยให้ดูพี่ท็อปกิน วางอย่างนี้เลย
หันดูสิ เนี่ย
ไอ้เหี้ยเห็นนี่ลูกท็อปไอ้เหี้ยมึงกินแล้วหาอะไรเนี่ย
ลุงท็อปกินข้าว
ถ่ายโดยลูก
โอ้ย
หนมนะหนมนะ
แกนี่มันขัดใจสื่อมวลชนนะ
เอา เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
มัน ไม่ปิดไม่เชื่อ
มวลชนมวล
เนี่ยเป็นคนดังไงฮะจะทำอะไรก็มีแต่คนจับจ้องขนาดนี้ขนาดจะกินข้าว ยังมีคนแบบมาตั้งกล้องโกโปรถ่าย
ครับ ฮะ
ไปดังเขาแล้วไง
แก
เสือปิ้วไง
ถามนี่ถามนี่
ลองถาม ลองถามนี่แกมาคนเดียวเนี่ย เมียไปไหนแกถาม
เฮ้ยพะโล้อร่อยจริงนะ
ว่า
หวานเจาะหวานเจาะ หอมหวานชอบมาก ยิ่งอร่อย เนี่ยไอ้ต่อเนาะของหวานชอบมากชอบมากเนี่ย
ลื่นคอเลยลื่นคอเลย
ไม่มี
รสชาติดีหอมหวานชอบมากชอบมาก
ไม่ได้เนาะไปดู
เหี้ยแบตหมดแล้วพอแล้ว